ว้าวว้าวว้าว พายุฝนมาแล้ว พายุมาแล้ว สวัสดีนะครับ ทุกๆ ท่านนะ สวัสดีนะครับ เย็นสดชื่นเลย ตอนนี้พายุมานะฮะ ฝนตกมาขาวโพลนเลยทีเดียวเชียว เขาบอกว่าพายุจะเข้าอะ ของแท้แล้วนะ เข้ามาแบบของแท้ของจริงเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ต้องหลบฝนแอบฝนนะฮะ กลับไปมาเอาของเจอฝนเลยพอดีเลย สุดท้ายก็ไม่ได้ออกไปซ้ำนะฮะ <laughs> เวลานี้ก็เป็นเวลาฝนตกนะ พายุฤดูร้อนเข้ามาวันที่ 6 เพิ่นว่า แม่นนะ ข่าวเขาแจ้งมานี่แม่นนะ หลบฝน หลบฝน หลบพายุ เมื่อรถเดี๋ยวอยู่ไฮ่ก็ได้ ฮะ อยู่ไฮ่ก่อนก็ได้ คนเข้าจะไป ไปได้อยู่ฮะ พ่อมา พ่ออยู่ร้านให้นะครับ เพราะว่าปุ้ยก็ไปทำงาน ปุ้ยไปทำงาน ผมก็ไปทำงานนะครับ ช่วงนี้งานเยอะกันทุกคนเลยนะฮะ แล้วก็ข้าวก็ออก เด็กๆ ยังไม่ปิดเทอม รอเด็กๆ ปิดเทอมแหละนะฮะ ปุ้ยก็คงจะว่างงาน ผมก็คงจะว่าง เอ้ย ผมไม่ว่างแหละ อาจจะต้องได้พาปุ้ยไปทำงานด้วยนะครับ เพราะว่างานรับเพิ่มอีกสองที่ งานเยอะช่วงนี้นะครับ นะ ดูฝนกันก่อน ดูฝนกันก่อนทุกท่าน สดชื่นจังเลย ร้อนมาหลายวันแล้วอะ เจออากาศแบบนี้หน่อยก็ดีนะ โอ้โห ดูลมพัด ดูลมพัดกิ่งไม้ต้นไม้นู่นเลย โอ้ย โอ้ย ลมสาดฝนสาดมา ไม่อยากตากฝน เดี๋ยวกลัวจะเป็นไข้นะครับ เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้แล้วเดี๋ยวงานเข้า ช่วงนี้เด็กๆ ก็กำลังจะใกล้สอบปิดทงปิดเทอมอะไรกันด้วย ต้องระมัดระวังปลายเทอมแล้ว ก็เคลียร์ของแป๊บหนึ่ง อึ๊บ เออฮะ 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 น้ำแข็งขายไม่ออกแล้วน้ำแข็ง <laughs> อากาศเย็นไม่ร้อนนะครับ อากาศเย็นไม่ร้อน น้ำแข็งก็เลย น่าจะขายไม่ออกวันนี้ ลองดูหน่อย ถ้าดู การดีขึ้นแล้วผมก็จะออกไปทำงานต่อนะครับ เมื่อกี้ ไปทำมาแล้วเมื่อช่วงเช้า มาเอาอุปกรณ์เพิ่มเนาะ เปียกไหมนี่ทางนี้ดูก่อน บ้านผมปิดหน้าต่างไปแล้วเมื่อกี้วิ่งไปปิดหน้าต่างบ้านนู่น ไม่น่าเปียกหรอก ไม่น่าเปียก เพราะว่าปิดหน้าต่างแล้วผ้าม่านก็เอาลง ฝั่งนี้ไม่ได้ลงอาจจะเปียกฝั่งนี้นิดนึง ฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านนานี่ ด้านนี้ปกติมันจะมีผ้าม่านนะครับ อันนี้คือ ไม่ได้ เอาลงนี่ น่าจะเปียกแหละโซนเนี้ย โดนปุ้ยด่าแน่เลยตอนเย็น บอกอยู่บ้านให้ทำงานบ้านแล้วทำไมเป็นแบบนี้เอาแล้วคุณปุ้ยเล่นผมแน่นอนตอนแรง เป็นไรหรอก เรารับได้ พักนั่งพักก่อนนั่งพักเล่นๆก่อน หลังจากเจอฝนเจอฟ้าอากาศเย็นนะ สบายสบาย ห่างหายทุกท่านไปหลายวัน ด้วยภารกิจนะครับ ด้วยภารกิจ ก็เลยไม่ได้มาทำคลิปอะไรเลยนะ ต้องขออภัยนะที่ไม่ได้ อัปเดตอะไรข่าวสารอะไรต่อเนื่องสักเท่าไหร่เนาะทุกท่านเนาะ ด้วยงานด้วยอะไรช่วงนี้มันเป็นช่วงฉุกละหุกนะครับ หลายเรื่องหลายอย่างนะครับ พ่อแม่ผมก็ยังอยู่ตรงโน้นนี่ ดู แม่ยังไปแซมนาอยู่ตรงโน้นอยู่ โอ้โห แกก็อะไรของแกลุยเกินแม่ก็ได้ แกนี่ ที่หนึ่งเรื่องทำนานะแม่นี่ เต็มที่ 100% กับการทำนา แม่ก็ไปหาแซมหาซ่อมหาทำโน่นนี่นั่นแหละ ตามนาจริงมันก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ภาษาคนแก่ อยากทำอยากหาเรื่องทำนะฮะ พ่อก็นั่งตรงนี้นั่งไอ้ไล่นกเขย่าไอ้ที่ไล่นกเขานั่นแหละก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปเข้าร้านไว้ด้วย เพราะว่ากลางวันอ่ะ ผมนั่งดูแลวบางวันแทบจะไม่มีลูกค้าเลย เพราะว่าส่วนมากเขาก็ทำงานกันทำเวียกกันนู่นแหละลูกค้าจะมาช่วงเช้ากับช่วงเลิกเรียนเย็นๆก็พอดีอ่ะปุ้ยกับบูบูอะไรพวกนี้เขาเลิกเรียนก็ลูกค้าก็มีพอดี เหมือนฝนจะหยุด ฝนซาแล้วฝนซาแล้วเดี๋ยวสักพักฝนนิ่งผมจะ ออกไปทำงานต่อลุยงานต่อ ได้ความเย็นมาสักหน่อยก็ยังดี นี่แหละเขาเรียกว่าฝนลดไอ้ดอกม่วงนะครับ ดอกม่วง มันร่วงมาแล้วก็จะติดเป็นลูกแล้วทีเนี้ย เดือนสามค่อยฟ้อยฝนย้อยหำดอกม่วงนี่ที่เขาร้องเพลงกันนั่นนะ คิดฮอดผู้สาวเคยควงอะไรนั่นนะนี่ครับนี่แหละที่มาที่ไปฝนตก พายุฤดูร้อนฝนตกเดือน3เดือน4แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าร้อนเต็มตัวแล้วบานนี้ ร้อนชนิดที่ว่าตับแลบแล้วปีนี้เพราะว่าดูแล้วดอกม่วงเป็นเยอะๆนะครับ โอเคทุกท่านนะครับ ผมก็อัปเดตสักหน่อยนะฮะว่าตอนนี้ฝนฟ้าคะนองพายุเข้านะแต่ลมไม่แรงนะครับ มีแต่ฝนก็ถือว่าโชคดีไป กลัวแบบว่าเป็น หลังคาเปิดเหมือนในข่าวเนาะเหมือนบางหมู่บ้านเนี่ยโอ้โห น่าเห็นใจนะแบบนั้นนะแต่อันนี้คือลมนิดหน่อย มีแต่ฝนก็ถือว่าโอเคละโชคดีแล้วนะครับ ขออัปเดตไว้เท่านี้นะฮะวันนี้ขอบคุณที่รับชมและยังเป็นกำลังใจให้ ท่านเสมอมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยผม สวัสดีครับ